เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0.
คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าคุณมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไปเพื่ออะไร เคยอึดอัดไหม กับการวิ่งล่าหาความสุขให้กับตัวเอง โดยที่ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมชื่อ Holland ครับ ผมเป็นเด็กพิการคนหนึ่งที่ข้ามกาลเวลามาเมื่อปี 2535 ผมถูกเลือกให้มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคต โดยเป้าหมายของผม คือผมต้องรู้ให้ได้ว่าเพราะอะไรผมถึงมาอยู่ที่นี่ ผมข้ามกาลเวลามาสิ้นปีของ 2564 ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะครบรอบ 30 ปี ผมไม่รู้ว่าผมต้องอยู่ที่นี่อีกกี่วัน กี่เดือน หรือว่ากี่ปี ดังนั้นสิ้นปีไม่ใช่จุดจบหรือวันสุดท้าย แต่มันคือปฐมบทแห่งการเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และไม่ว่าหน้าที่ของผมมันคืออะไร ผมต้องทำมันให้สำเร็จ